สวัสดีครับก็พบกับเบียร์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเบียร์ก็มีภารกิจด่วนเลยนะครับที่จะต้องนำรถนะครับไปส่งให้กับทางลูกค้านะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเมื่อเช้านะครับก็ได้ทำการไปโอนรถใส่ชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่จะต้องไปส่งให้ถึงที่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเคสนี้นะครับลูกค้าเห็นแค่รูปภาพนะครับรูปถ่ายอย่างเดียวนะครับยังไม่เห็นรถจริงแล้วก็โอนซื้อสดเต็มจำนวนนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านลูกค้าเนี่ยเราจะขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับว่า เพราะเหตุผลอะไรนะครับทำไมถึงไว้วางใจกับทางโชว์รูมของเราหรือว่าทางเบียร์นะครับที่ซื้อรถโดยไม่เห็นรถนะครับเดี๋ยวเราไปส่งรถเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับพี่ทองเปลวนะครับอีกประมาณกิโลกว่านะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับจากที่โชว์รูมมาถึงนะครับ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปขอสัมภาษณ์พี่ทองเปลวหลังจากที่ได้เห็นรถตัวจริงอีกทีนึงครับผมมาถึงที่บ้านลูกค้านะครับพี่ทองเปลวนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ทองเปลวนิดนึงครับว่าคือรถคันนี้ เป็นคันที่สองแล้ว
ใช่ใช่ที่ซื้อที่ซื้อกับที่ซื้อกับ
นะครับ
บ้านบ้านชัดอะไรนะ
อ่า เราว่าชัยนะครับก็คือซื้อทางเบียร์เนาะ
เออบ้านชัดชัยอ่าใช่ใช่
นะครับก็คือคันแรกจะเป็นมาด้าคันนี้
คันนี้
นะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือมีทำการคันนี้ turn มาเนาะนะครับแล้วก็มาเป็นตัวอ่าเจ้า
ใช่
Navara นะครับเป็นตัวปีสิบห้านะครับอ่าออโต้โฟวิวนะครับ คันนี้ตอนซื้อพี่เห็นจากไหนเอ่ยคันนี้
จากในไลน์ในไลน์ไลน์ไลน์ของของเบียร์อ่า
ในไลน์ของทางเบียร์ที่ส่งให้อ่านะครับรู้สึกว่ารถจะเพิ่งเข้ามาน่าจะยังไม่ถึงวัน
ใช่ใช่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
นะครับ ใช่แล้วก็ทำการซื้อปุ๊บแล้วก็
ดูไม่กี่ชั่วโมง
แล้วก็ทำไมถึงโอนเต็มจำนวนแล้วไม่ต้องดูรถครับผม
ก็เชื่อใจกันนะครับเพราะว่าเคยซื้อกับเบียร์แล้วอ่าเป็นเซลล์ที่ดีพูดจาอ่าตรงตรงตามรถยังไงก็อย่างนั้นเลยเดิมๆไงก็อ่าอย่างนั้นใช่ครับ
ก็คือรายงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหก็ขอบต้องขอบคุณมากนะครับพี่ที่ไว้วางใจให้เบียร์ได้ดูแลเนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ยังไงวันนี้นะครับต้องขออวยพรให้พี่ทองเปลวนะครับแล้วก็ทางครอบครัวนะขอให้มีความสุขนะครับความเจริญ เฮงเฮงรวยขนเงินขนทองมาเยอะๆนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยแล้วก็ขอให้เบียร์ได้ดูแลในคันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวขอฝากพี่ทองเปลวนิดนึงครับว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีก็ขออนุญาตฝากเดี๋ยวแนะนำให้เบียร์นิดนึงครับ
ครับ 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 ครับครับใครใครเอ่อผู้ใดที่สนใจนะครับเข้ามาติดต่อกับเบียร์ได้หรือทาง ร้านชัดชัยอะไรนะ
ใช่ครับ
อ่าชัดชัยครับ ครับ
นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เรามีการส่งถึงที่นะครับเดินทางมาประมาณหกสิบแปดกิโลเกือบเกือบเจ็ดสิบโลนะครับส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยจะไปส่งที่จังหวัดไหนเนี่ยเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ